ใครที่เป็นสายลุยหรือว่าชอบแนว adventure ปีนป่าย เราขอแนะนำที่นี่เลยครับ เขาทุ่งยาง และวันนี้ The Icon Family จะพาทุกคนไปพิชิตยอดเขาทุ่งยาง ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ต้องใช้กำลังแขนและกำลังขา เรียกได้ว่างานนี้มีเสียเหงื่อกันเห็นๆกับ Happy Bar บาร์ลับที่บรรยากาศสุดแสนจะดีดี ติดวิวหาดทุ่งยาง ถ้าพร้อมแล้วร่วมเดินทางไปกับครอบครัวเราได้เลยครับ อ่ะเราเดินทางมาที่หาดทุ่งยางนะครับผม เพราะวันนี้เรามีนัดกัน นัดกับใคร นัดกับพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปชมพระอาทิตย์ตกที่เขาทุ่งยาง ต้องปีนนิดนึง แต่ข้างล่างเนี่ยเขามี บาร์บาร์หนึ่งเป็นร้านขายกาแฟแล้วก็นั่งชิลๆ มีอาหารบ้างที่ชื่อว่า Happy Bar Happy Bar ร้านริมหาดทุ่งยางที่มีให้บริการทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ครบจบในที่เดียว ตั้งอยู่หน้าหาดมองเห็นวิวทะเล และมีภูเขาโอบล้อมทั้งสองด้าน หาดทรายสีขาวทอดยาวสุดสายตา และยอดเขาลูกนี้แหละครับ ที่พวกเราจะขึ้นไปพิชิตกันให้จงได้ ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นถึงตำแหน่งที่ตั้งของร้าน Happy Bar ที่ต้องขอบอกเลยว่า location ดีสุดๆ และที่นี่ยังมีบริการห้องพักและจุดกางเต็นท์ใครชอบแบบไหนเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับผม และยิ่งตอนเย็นๆ นักท่องเที่ยวจะแวะมาพักผ่อนสั่งอาหารและเครื่องดื่ม นั่งชิวๆรับลมทะเล ขอบอกเลยคุณเอ้ย บรรยากาศดีจริง ก่อนเราจะขึ้นเขาเราก็ต้องนี่เพิ่มพลัง น้ำอัดลมแล้วก็เป็นอาหารจานเดียวของที่นี่นะครับ Happy Bar บรรยากาศดีมากเลย ถ้าใครที่ชอบสายชิลนั่งชมเพลินๆชมวิวทะเลแนะนำครับที่นี่ ของเด็ดของเด็ด ของเด็ดอำเภอประทิว จริงๆ
ว่าจะสั่งอาหารง่ายๆนะคะทานแต่ปรากฏว่าโอ้มาจานใหญ่มาก
ข้าวผัดสับปะรด ใช่ใช่เอาเรารีบเลย เดี๋ยวเราจะได้เพิ่มพลังก่อนขึ้นเขา อิ่มเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมสำหรับการเดินทางขึ้นเขา แต่ที่นี่เขาบอกว่าเราไม่ควรขึ้นมืดนะครับ จะเป็นอันตรายได้ก็เดี๋ยวลงมาพระอาทิตย์ไม่ทัน หมายถึงว่าพระอาทิตย์ตกไปแล้วเดี๋ยวลงมาไม่ทันจะมืด เดี๋ยวจะลื่นล้มหรืออะไรก็ว่ากันไปมีอันตราย โอเคงั้นเราเริ่มเลยเริ่มเดินเลย ไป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  อิ่มๆแบบนี้แล้วเรามาเดินแบบนี้ <laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดินธรรมดา เวลาที่เหมาะสมกับการขึ้นเขาทุ่งยางก็ควรจะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นพระอาทิตย์ใกล้ตก ถ้าขึ้นตอนกลางวันรับรองร้อนครับผม เป็นบันไดเหรอ ก็ ไม่น่ายากเท่าไหร่ใช่ไหม หรือเปล่า
นี่รองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงใจถึงไหม
ฮะเออ
ใจถึงไหมคะถึง
อ๋อ
ใจถึงเราก็ถึง
ใช่ เหมือนสโลแกนอะไรสักอย่างใจถึงเราก็ถึงอะไรเนี่ยอ๋ออันนั้นใจพร้อมคนพร้อมอะไรสักอย่างนะ
พร้อมใจพร้อม
เออเออเออใช่นู่นยอดเขาเรา
ทดสอบข้อ
เขาที่เขาทุ่งยาง อ่า มีอะไรให้อ่านตลอดทางนะครับผม Good morning
สู้ๆนะจ๊ะ
อ่าสู้ๆนะจ๊ะ คุณพ่อก็กลัวว่าข้างบนนะครับ
อย่าเพิ่งท้อนะ
จะไม่มีอาหารเราก็เลยแบกน้ำขนมขึ้นมาด้วย อย่าเพิ่งท้อนะ ยังไม่ท้อหรอกเพิ่งเดินมาได้แป๊บเดียวท้อแล้วเหรอ
ว้าว
หืคืออะไร
หันออกไปแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ
เหรอ
ทะเลทะเล
หานอกไปสวยเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
น้ำลงเยอะมาก
ใช่นี่ตอนนี้เขาเขียนว่าความสูงอยู่ที่แปดสิบเมตร Happy Bar ข้างล่างนู่นว้าวว้าวว้าว
แชะแชะ
สวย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  อะไรนะคะห้ามเสียงดัง เขตวัดเขตวัดห้ามเสียงดัง
ไม่ไกลมากครับแต่มันชันครับ
จับเชือกด้วยจับเชือก ขึ้นไปเลยจับต้นไม้ทักษะเดินป่าหนูมีอยู่แล้วพร้อม ฝึกมาหลายเขา
โอ้
มีเชือกมีเชือก จับเชือกสองมือ เยี่ยม ทางค่อนข้างชันนะครับผม แต่เขาก็จะทำเป็นลักษณะ มีเชือกไว้ให้เราดึงเนาะโอเค go แม่คะ ไหวไหม โอเคโอเคค่อยๆเอามีมีมี มีเชือกตลอดเลย ไปเลย คอยจับดึงได้ คุณแม่กับคุณลูกขึ้นไปก่อนเดี๋ยวผมไปถ่าย viewpoint ที่หนึ่งก่อนนี่นะครับ viewpoint ที่หนึ่งฉีกมาตรงนี้ ดูหน่อย โอ้โห นี่นะ ว้าว โอ้ สวยงาม โอ้ โอ้แค่ viewpoint ที่หนึ่งนะเนี่ย มันชัน
ใช่ให้คุณพ่อมา save ก่อน
โอ้
ฉันอยู่
ตรงนี้คือชันมากเลยนะครับ โอ้
ไม่แล้วทีนี้
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องไปอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวคุณพ่อขึ้นไปก่อนคุณพ่อขึ้นไปก่อนแล้วไปดึงมา ได้นะครับคุณแม่ โอเคยอดเยี่ยม อืม
เดี๋ยว
โอเค
แป๊บนึงกลัวกล้องจะขูด
ฮะ
ไปกับลูกเลยต้องไปต้องได้ดู
กลัวกล้องจะขูด อ่ะงั้นไปกันอ่ะหนูขึ้นก่อน ไป มีบันไดลิง มุดไป มุดไปก้มนั่งลงโอเคเก่งรอรอรอ
อ่า
ใช้ได้ใช้ได้ยอดเยี่ยม
ตี
ไม่ตุเย่หรอก แค่นี้ไม่ตุเย่หรอก เห็นไหม ไหวไหมคุณแม่ ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ เออเกาะเชือกไว้โอเคเยี่ยมเลย ติดอยู่ติดอยู่มีนักท่องเที่ยว กำลังลงมา อ๋อไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะเป็นผู้ประสบภัย โอเคครับได้ครับผม แม่ขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไปแล้วเนาะ อ่ะคุณแม่ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวหนูคุณพ่อส่งหนูตรงนี้นี่หนูต้องก้าวนี้ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไหวไหม เออ ช้าๆไม่ต้องเร่งค่ะโอเคเราขึ้นมากันสุดยอดเลย โอ้โห ในภาพเนี่ยบันทึกได้แค่บางส่วนนะเพราะว่าอันที่เราใช้มือสองมือปลายปีนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ โอ้ย ขึ้นมาก็ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะใกล้ถึงแล้ว ใช่ไหม อ่าแล้วก็เจอต้นไม้ที่มี
มีน้ำแต่คนจับ
ต้นมีหนาม
คนจับน้ำหลุดหมดแล้วค่ะ
โอ้โหคนจับหนามหลุดหมดเลยเหรอ โอเค นี่ป้ายบอก this way รู้แล้วครับผมมาตั้งนานแล้วตามมาตั้งนานแล้ว เห็นยอดแล้วใช่ไหมคุณแม่ ไป คุ้มค่าเหนื่อยไหมไปลองดูสิ โอ้ เป็นไง เขาขึ้นตรงนี้หรือเปล่า ดูดีๆ เออ ธงก็คือโกลของเรา เป้าหมายของเราใช่ไหม วันนี้เราจะพิชิตธง โก้ หัวระวัง เหยียบตรงไม้ เออ เปลี่ยนมือ ไปดึงหิน ฮึบ เออคุณแม่ขึ้นมาแล้ว ก็เกาะดีๆนะ น่าจะไม่มี อ๋อเดี๋ยวเราเดินมาก่อนนะครับ นี่ถึงเป้าหมายเราแล้ว พระอาทิตย์ก็ ยังไม่มีวี่แววนะครับยังไม่ตก เป็นไงบ้างข้างล่าง ผู้พิชิตยอดเขา ทุ่งยาง โอ้โห เออ ยอด ว้า โอ้ยหนูเก่งมากลูก นี่โกของเรา นะเดี๋ยวตรงนี้ป้ายป้ายคุณแม่ถ่ายป้ายให้หน่อย เป็นไงจุดสูงสุดของเราบนยอดเขา วู้ฮู้ เออ เหนื่อยเอาเรื่อง
เราสามคนขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุดของยอดเขาทุ่งยาง ต้องขอบอกนะครับว่าทางขึ้นไม่ใช่ง่ายๆ แต่พวกเราพร้อมที่จะ support ซึ่งกันและกัน จนทำให้เราถึงเป้าหมายตามที่ตั้งใจเอาไว้ ไม่ใช่แค่เรา พวกคุณก็ทำได้ ครั้งหนึ่งในชีวิตพิชิตยอดเขาทุ่งยาง
โอเคตรงนี้ก็คือจุดชมวิว เขาทุ่งยางที่มีพระอาทิตย์กำลัง จะลับขอบฟ้าแล้วเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับขึ้นมาก็ขาสั่น ขึ้นมาขาสั่นไม่เท่าไหร่พอตอนนั่งเนี่ย
เริ่มสั่น
สั่นมากกว่าเดิมอีก <laughs> โอเคถ้าใครแข็งแรงหรือมีโอกาสจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการแข็งแรงนะมันคือที่ใจเราอย่างเดียวเลยถ้าใจเราพร้อม นะอะไรก็เป็นไปได้ ครับผมก็มืดแล้วพระอาทิตย์จะตกงั้นเดี๋ยวลงกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวยังไงเจอกันบ๊ายบาย ว่าไงคะช่างภาพนี่ช่างภาพคุณแม่ถ่าย ให้น้องเขาอยู่ โอเคเอ้ยดีดีดีโอ้ ตอนลงนี้อาจจะยากกว่าเดิมเพราะว่ามันมืดแล้วไงลูกถูกไหมเราอาจจะลงลำบากกว่าเดิมเราต้องค่อยๆลง มา โอเคลงได้ไหม เดี๋ยวต้องคุณพ่อไปรับก่อนคุณพ่อไปรับก่อนค่อยๆลงมาครับช้าๆไม่เป็นไร ลงน่าจะเร็วหน่อย เออ
แม่หนูแค่หยิบขึ้นมาให้ดู
ฝึกไว้เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวโตขึ้นหนูก็ไป เดินป่าเอง
หนูมีประสบการณ์มากกว่าหนูหนูได้เปรียบตรงนี้แหละ แล้วหนูจะรู้ว่าอะไรแข็งแรงอะไรหยิบเหยียบได้อะไรเหยียบไม่ได้ จับกิ่งไหนที่ควรจับกิ่งไหนจับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะ เป็นผู้เอ็กซ์เพิร์ทสอนเพื่อนได้ด้วยช่วยเหลือเพื่อนด้วยในกลุ่ม
ตอนเด็กๆคุณพ่อเล่นกีฬามา ขายาวเลย เอาถามดิกีฬาอะไร
ดำน้ำหาก๊อฟ
เฮ้ เป่ากบเป่ากบ นี่บรรยากาศเริ่มเริ่มมืดแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วแต่เราก็ค่อยๆลงมา เยี่ยมมากเยี่ยมยอดเยี่ยมยุทธ อ่ะน้ำหายไหมอันนี้อันนี้นี่นี่เออเออ ท้อมีไว้ให้ลิงถืออ่า เออ เออท้อมีไว้ให้ลิงถือ แล้วถ้าท้อแท้เนี่ยมาจากไหนท้อแท้มาจากจีนนะ เพราะเออของแท้มาจากจีนเพราะลูกท้อเนี่ยแท้มาจากจีนเลย จับให้แน่นกับเชือก แน่นแล้วค่อยๆสไลด์เชือกปล่อยลงมา สุดยอดเลยเด็ก ยกนิ้วโป้งให้เลยยกลงเหรอยกลงยกขึ้นยกขึ้น <laughs> โอเคยกขึ้นนะไม่ลง
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
เออใครมาดูถึงขนาดนี้กดไลค์เลยเฮ้อเฮ้อ เออช่วยหน่อย <laughs> นี่ข้างล่างของเราก็จะเป็นบันไดลิงนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องลงกันทยอยลงกันทีละคนนะ ส่วนไม่ได้นะเอาไงใครลงก่อนคุณแม่เหรอ
คุณพ่อลงก่อน
ฮะ คุณพ่อลงนะ อ่าโอเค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 ได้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 
ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มไซส์ใหญ่ เอ็กซ์ แอล
อืม
ตรงนี้
เกาะไว้
ชันเก้าสิบองศาก็ว่าได้
เออเออเออใช่ เกาะเฉยๆเกาะนิ่งๆ เกาะแบบ
Professional
เออ อ่าค่อยๆไหลลงมา ย่อลงมาทีละขั้น ทีละขั้นนะยังไม่ถึงย่อลงมา โอเคนี่ขั้นนี้โอเคไหม โอเคกลับเก่งมาก very good เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุณแม่อย่าเพิ่งค่ะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ด้านนี้ก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จุดหมายยังอีก
เอาไป โอเค เนี่ยบันไดลิงเนี่ยจะมีเก้าสิบองศาอยู่สองช่วงนะ ก็คือช่วงนี้ แล้วก็นี่
ช่วงนั้นอันตราย
ช่วงนี้อันตรายใช่ไหมเพราะว่ามันต้องมุดผ่าน ไอ้ต้นนี้ไปด้วยคุณพ่อมีเป้ไงครั้งแรกกันติดเป้สงสัยต้องข้ามไปฝั่งนี้แทน อ่ะโอเคยังไหว
ยังไหว
อ่ะตรงนี้ยากอยู่นะครับ ค่อยๆมุดหนูหันหลังลง จับให้ให้คุ้นก่อนจับให้คม โอเค โอเคได้ไหม รอดมา ผ่านแล้วหัวระวัง หัวระวัง อ่าโอเค ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้แล้วก็ง่ายแล้วใช่ไหม เหลือคุณแม่แล้ว โอเคคุณแม่ละ เอาให้ได้ ช้าๆไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง มืดแล้วไม่ต้องเร่ง <laughs> มืดแล้วมืดแล้วเรายังลงไม่ถึงนะคือพระอาทิตย์ ตกเร็วเหลือเกินแสงหมดเร็วมากเลย แต่ตอนนี้ก็ทางลำบากเราจบแล้วเหลือเป็นทาง สบายสบายเกือบถึงทางลงแล้ว นี่ใช่ไหม ง่ายแล้ว เฮ้ยนี่ โอ้ยทางต่อไปเป็นทางบันไดแล้วใช่ไหมล่ะบันไดสิโอ้เห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง ว้าว โอ้ โหคุณแม่ดูสิ Happy Bar ยามค่ำคืนสวยงามมาก โอ้ เหมือนสไตล์ต่างชาตินะที่เขาชอบมานั่งและกงและเก้อะไรนะ แนวอะไร สวยงามจริงๆคุ้มค่าคุ้มค่า เออ คุ้มอยู่ สุดยอดเราลงมาถึงด้านล่างแล้ว โอ้โหเย้ โอ้ย ข้างหลังของเราก็เป็น Happy Bar ยามค่ำคืน นะครับ มันมีสีสันซะเหลือเกินนะว้าว เอ้ยสวยอะ่ะ เออบรรยากาศน่านั่งแบบ ชิลๆนะสบายๆลมทะเลพัด เออ ข้างหน้าข้างหน้าถ้ามีโอกาสเราก็ มาใหม่ นะครับ
คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปด้วยวิว Happy Bar ยามค่ำคืน และคลิปหน้าพวกเราจะพาไปทำกิจกรรมสนุกๆที่ไหนกันอีก อย่าลืมมารับชมกันนะครับ